Fail.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมากับโอporconyคนเดิมนะคะ เย้ และในที่สุดนะคะ คลิป คิว แอนด์ เอ เนี่ยก็มาถึงแล้วนะคะ คือหลังจากที่ปอเนี่ยดองคลิปประมาณสองอาทิตย์นะคะทุกคน เรื่องของเรื่องคือปอขี้เกียจแล้วก็อยากเล่นเกมมากกว่านะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาแต่งหน้าแล้วก็มาแบบว่าเปิดกล้องนะคะทุกคนค่ะ วันนี้แหละค่ะ แล้วก็ได้เลิกงามยามดีนะคะ ก็จะมาอัดคลิปนะคะ คิว แอนด์ เอ ที่ทุกคนเนี่ยรอคอยกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ก็สำหรับปีที่ผ่านมานะคะ คือปอก็ผ่านเรื่องราวอะไรมากมายแบบว่ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะคะสำหรับคำถามในวันนี้นะคะ คือปอก็ไปกลั่นกรองนะคะมาทั้งหมดสิบคำถามนะคะ คือหนึ่งคนนะคะก็จะถามค่อนข้างหลายคำถามเลยนะคะ ปกติเนี่ยคำถามเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์นะคะ ถามได้แค่คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะคะทำให้ปอเนี่ยเลือกยากนะคะว่าจะเอาของใครดีนะคะ เพราะว่าคำถามก็จะมีแต่คำถามเดิมๆนะคะ อย่างเช่นพี่ปออายุเท่าไหร่คะ ชอบสีอะไร ชอบกินอะไร สูงเท่าไหร่นะคะ เออ เดี๋ยวปอจะมาพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะคะว่าปอนะคะชื่อโอปอนะคะ แล้วก็ชื่อจริงชื่อว่าพนิดาวงจำลองสุขนะคะ อายุตรงนี้นะคะคือ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็เกิดวันศุกร์ด้วยนะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ น้ำหนักปออยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะคะทุกคน เออ แล้วก็ปอเนี่ยเกิดปีจอนะคะ อันนี้คือบอกหมดเปลือกเลยนะคะทุกคน <laughs> สำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามปอใหม่นะคะ ก็จะได้รู้จักปอจากคลิปนี้นะคะทุกคน เย่ เอาละค่ะทุกคนค่ะ เราจะมาเริ่มตั้งคำถามกันเลยแล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าพี่โอปอไม่ทำ YouTube จะทำงานอะไรคะ อันนี้คือเป็นคำถามที่ปอเนี่ยก็ถามตัวเองเหมือนกันค่ะว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่ทำตรงนี้เนี่ยเราจะทำอะไรนะคะ ก็คิดค่ะ คือพื้นฐานปอนะคะก็ชอบค้าขายนะคะทุกคน ใช่ คือปอเนี่ยก็คุยกับที่บ้านไว้ค่ะว่าถ้าเราไม่ทำตรงนี้เนี่ย เราจะเอาเงินที่เรามีเนี่ยเงินเก็บเนี่ยเออไปเซ้งร้านหรือไม่ก็ไปลงทุนขายของนะคะ อันนี้คือที่ปอคิดนะ ความฝันของปอในตอนนี้นะปอเนี่ยอยากจะมีร้านขายของเป็นของตัวเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ ร้านขายของชำ เออ อันที่สองร้านอาหาร อันนี้คือปอ คิดนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันช่วงโควิดเนาะก็แบบว่ายังไม่อยากลงทุนอะไรนะคะก็เลยอย่าพึ่งดีกว่านะคะก็ทำงานเก็บเงินไปก่อนแล้วกันนะคะคือปอเนี่ยเป็นคนที่มีพื้นฐานในการขายของมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะใครที่เคยดูคลิปปอตั้งแต่ก่อนเนี่ยก็คือจะรู้ว่าปอเนี่ยเคยผ่านอะไรมาบ้างนะคะไปค่ะคำถามที่สองนะคะพี่ว่าปอชอบสีอะไรคะแล้วก็พี่ปอชอบดูหนังเรื่องอะไรคะปอชอบสีชมพูนะคะเออใครที่แบบว่าติดตามปอมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็จะรู้ว่าปอเนี่ยชอบสีชมพูมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ชอบดูหนังเรื่องอะไรคะตอนนี้นะคะปอจะชอบดูหนังฝรั่งค่ะแบบว่าพวกหนังซีรีส์เกาหลีหรือว่าซีรีส์ฝรั่งที่แบบว่าเกี่ยวกับฆาตกรรมอะไรเงี้ยคือชอบดูมากๆเลยนะคะเออแล้วก็ปอเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหนังแบบว่าหนังโรแมนติกอะคือแบบหนังน้ำเน่าคือแบบไม่ดูเลยนะจริงๆคือแบบเป็นคนที่แบบว่าชอบดูแบบว่าเลือดสาดอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> ไปค่ะคำถามที่สามนะคะทำไมพี่โอปอถึงชอบเล่นเกมยันจังคะหนูสงสัยมานานแล้วค่ะเฮ้ยปอชอบคำถามนี้นะคือจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยปอก็ไม่ได้รู้จักเกมยันจังนะคะแต่ว่าปอก็เฮ้ยไปดูคลิปที่ฝรั่งเขาเล่นนะคะแล้วก็เฮ้ยเกมอ่ะมันน่าเล่นนะเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันเป็นเนื้อหาแบบว่า high school อ่ะเป็นแบบว่าโรงเรียนแล้วก็มีเรื่องราวให้เราเนี่ยได้ไปสืบค้นนะคะแล้วก็ปอเนี่ยชอบตรงที่ว่ามันเป็นชุดนักเรียนแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับนักเรียนน่ะก็เลยชอบนะคะแล้วก็พอเรารู้ว่าเฮ้ยเกมเนี่ยมันทำอะไรได้แบบว่าหลายอย่างเลยค่ะที่ทำไปคลิปแรกเนี่ยคือจะบอกว่าเฮ้ยแก ยอดคนดูอ่ะเป็นแสนเป็นล้านเลยนะคือแบบเฮ้ยหรือว่าเราเนี่ยมาถูกทางแล้วก็เลยทำต่อยาวๆเลยนะคะด้วยความที่ปอเนี่ยชอบตัวละครของยันจังนะคะเพราะว่านางเนี่ยมีความแบบว่าสวยแล้วก็แบบจิตใจเนี่ยโรคจิตนะคะ คำถามต่อไปคือตั้งแต่พี่ปอเล่นเกมมาพี่ปอชอบเล่นเกมไหนมากที่สุดคะแล้วก็สองพี่ปอเล่นโลเชอรี่มากี่เดือนแล้วคะเออแล้วก็ปอลอหนูชอบโลน้องเชอรี่มากเลยค่ะถ้าถามว่าตั้งแต่ปอ cast เกมมานะคะปอชอบเกมไหนมากที่สุดนะคะปอขอตอบว่าปอชอบเกมยันเดเระนะคะทุกคนนั่นเลยค่ะเพราะว่าเกมเนี่ยมันคือจุดเกิดของช่องปอในตอนนี้เลยนะคะเออเล่นโลน้องเชอรี่มากี่เดือนแล้วใช่ไหมคะคือปอเนี่ยเล่นโลเชอรี่นะคะมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าแค่ไม่ได้ลงคลิปเฉยๆนะคะทุกคนก็กำลังคิดอยู่ว่า จะกลับมาเล่นดีไหมนะคะเพราะว่าปอก็ไม่ได้เล่น จี ที เอ เนี่ยนานแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไปติดเกมวาโลแทนค่ะใครที่รู้จักเกมวาโลก็คอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะคือแบบ ติดมากอะจริงพี่ปออยู่จังหวัดอะไรนะคะแล้วก็พี่ปออายุเท่าไหร่ทำไมพี่ปอถึงตัดสินใจทำ YouTube แล้วก็พี่ปอเกลียดสัตว์ตัวไหนนะคะคือน้องเนี่ยถามปอมาทั้งหมดสี่คำถามเลยนะคะก็ได้เลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะปออยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะแล้วก็อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะทำไมถึงตัดสินใจทำ YouTube ใช่ไหมคะก็เพราะว่าปอเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะแล้วก็แบบว่าเล่นมาตลอดเลยค่ะแล้วก็ปอเนี่ยเห็นพี่เอกนะคะเป็นแรงบันดาลใจในการแคสเกมค่ะนั่นเลยค่ะเราก็เลยอยากจะลองทำบ้างนะคะจริงๆคือจะบอกว่าพี่เอกเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์คนแรกนะคะที่ปอเนี่ยรู้จักเลยนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับสัตว์ใช่ไหมคะจริงๆคือปอเนี่ยไม่ชอบหลายอย่างเลยนะคะหนึ่งเลยค่ะตุ๊กแกนะคะไม่ชอบเลยคือแบบโคตรกลัวนะคะสองคืองูค่ะโคตรกลัวเลยอะตอนที่ปอเนี่ยอยู่บ้านหลังเก่าเนี่ยคือหลังบ้านเนี่ยเป็นป่านะคะคือมีแต่พุ่มหญ้านะคะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยตุ๊กแกตัวเท่าแขนปอเนี่ยมันอยู่บนเพดานค่ะแล้วปอเนี่ยอยู่ในห้องคนเดียวนะคะแล้วก็กำลังแงะไปมองพอดีสรุปคือแบบกรี๊ดค่ะกรี๊ดวิ่งหนีแบบวิ่งหนีอ้า คือแบบว่าเรียกแม่เรียกป้าคือเรียกทั้งบ้านเลยค่ะทุกคนนั่นเลยค่ะแล้วแบบมันร้องน่ากลัวมากเลยอะแล้วก็แบบ ผิวหนังมันอะมันเป็นแบบว่าตะปุ่มตะป่ำอะ <laughs> มันน่ากลัวทุกคนคำถามต่อไปคือพี่ปอชอบวงไหนมากที่สุดคะแล้วก็ความสุขของพี่ปอคืออะไรนะคะนี่เลยค่ะวง บี ที เอส นะคะคือชอบมานานแล้วค่ะถ้าถามว่าทำไมถึงชอบวงนี้มากขนาดนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ามันมีเนื้อเรื่องค่ะคือก่อนหน้านี้นะคะปอเนี่ยมีเรื่องที่แบบว่าทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นทุกข์ค่ะเศร้าหม่นหมองแล้วก็ขาดกำลังใจนะคะแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยปอก็ไปนั่งดูคลิปนะคะนั่งฟังเพลงของวง บี ที เอส แล้วก็ไปหาดูคลิปที่เป็นรายการของเขาเนี่ยนั่งดูทั้งวันทั้งคืนแล้วฉันก็ขำค่ะหัวเราะอะไรอย่างนี้เว้ยคนที่เป็นแฟนคลับวง บี ที เอส นะคะก็จะรู้ว่าเพลงของเขาเนี่ยจะเป็นเพลงที่ให้กำลังใจแฟนคลับและมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ฮีลใจตัวเองขึ้นมานะคะคือปอเนี่ยชอบฟังเพลง Magic Shop ของเขามากๆเลยนะคะคือเวลาที่เราฟังเนี่ยแก มันฮิวใจเราจริงๆนะคะจะบอกว่าปอเนี่ยผ่านช่วงที่เลวร้ายมาได้เนี่ยเพราะว่าปอเนี่ยเสพเพลงของวง บี ที เอส นะคะใครที่เคยเป็นแบบปอเนี่ยจะต้องเข้าใจมากๆแน่ๆเลยอะคือในตอนที่เราเนี่ยไม่มีใครอะแต่ว่าเราเนี่ยก็ยังมีวงศิลปินที่เราเนี่ยชอบแล้วเขาก็แบบร้องเพลงให้เราแบบว่ารู้สึกฮิวตัวเองขึ้นมานะคะทุกคนจะบอกว่ามันมีหลายเพลงเลยนะคะที่ฮิวใจแฟนคลับที่แบบว่ากำลังท้อๆอยู่เนี่ยได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็ถามว่าความสุขของพี่ปอคืออะไรคะดูหนังคนเดียวอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็ให้เวลากับตัวเองนะคะทุกคนเพราะว่าปอเนี่ยจริงๆแล้วนะคะปอเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงเลยนะคะจะเป็นคนที่แบบว่าชอบอยู่ในโลกของตัวเองอะทุกคนเก็ตไหมต่อให้เราเนี่ยจะมีเพื่อนเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่แต่เราก็ชอบอยู่คนเดียวมากกว่าเป็นปะคือการอยู่คนเดียวของปอเนี่ยเป็นการที่แบบว่าอยู่ได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราขาดอะไรไปอ่ะนั่นเลยค่ะมันคือความสุขที่แท้จริงนะคะทุกคนจริงๆอ่ะแล้วก็คำถามต่อไปคือในอนาคตของพี่ปอจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆบ้างไหมครับแล้วก็สองปกติพี่ชอบอัดคลิปหรือคลิปในเวลาช่วงไหนบ้างคะกำลังคิดอยู่ค่ะคือทุกวันนี้เนี่ยปอก็ยังคงแบบว่าคิดคอนเทนต์ตลอดเวลานะคะทุกคนแล้วก็ถามว่าปอเนี่ยชอบทำงานในช่วงไหนใช่ไหมคะเวลาในการทำงานของปอเนี่ยก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงๆนะคะอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยปอจะทำคลิปนะคะตอนกลางคืนค่ะอย่างเช่นอัดคลิปนะคะตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ค่อยมานั่งตัดพรุ่งนี้เช้าเออประมาณนี้นะคะทุกคนใช่แล้วก็คำถามต่อไปคือทำไมพี่ปอถึงทำ YouTube ครับแล้วก็ทำไมถึงชอบเล่นเกมซากุระคือไอ้ข้อแรกเนี่ยปอตอบไปแล้วนะคะก็ย้อนไปฟังได้นะคะส่วนข้อที่สองนะคะทำไมถึงชอบเล่นเกมซากุระใช่ไหมคะเกมซากุระเนี่ยเป็นเกมที่สร้างสรรค์นะคะแล้วก็มีคอนเทนต์เนี่ยเยอะมากๆเลยอะสร้างแมปสร้างบ้านนะคะตกแต่งบ้านทำเนื้อเรื่องนะคะคือแบบมันได้หลายอย่างเลยค่ะนี่เลยค่ะเป็นเหตุผลที่ปอเนี่ยชอบเล่นเกมซากุระนะคะเพราะว่ามันหลากหลายค่ะคำถามต่อไปคือพี่ว่าปอเคยชอบผู้หญิงไหมคะเคยค่ะปอเคยพูดไปแล้วเมื่อนานมากๆนะคะว่าปอเนี่ยเคยเป็นทอมมาก่อนนะคะแต่ว่ามันก็นานแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้คือไม่ได้ชอบแล้วนะคะตอนนี้คือชอบผู้ชายนะคะไม่ได้ชอบผู้หญิงเนาะมันก็เป็นตอนที่แบบว่าเราเนี่ยกำลังสับสนค่ะว่าเฮ้ยฉันชอบหญิงหรือชายวะคำถามต่อไปคือพี่ปอจะ stream อีกไหมพี่ปออยากมีผู้ติดตามกี่คนคะตามเป้าหมายคำถามแรกนะคะปอเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะแล้วก็คำถามที่สองคือจะ stream ตอนไหนนะคะปอคิดว่า น่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะปอจะมาลอง stream ใน Twitch ให้ดูนะคะแล้วก็สามค่ะปอเคยอยากมีผู้ติดตามกี่คนนะคะจริงๆคือเรื่องนี้เนี่ยไม่เคยคิดเลยค่ะเราเนี่ยอยากจะทำไปเรื่อยๆนะคะขอแค่เวลาลงคลิปเนี่ยแค่มีคนดูก็พอแล้วอะทุกคน get ไหมว่าต่อให้จะมีคนติดตามนะคะหนึ่งล้านคนเนี่ยแต่ว่ายอดวิวเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงล้านไงทุกคน get ไหมว่าคนที่เขาติดตามเราจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงล้านนะคะเข้าใจไหมคืออย่างเช่นแบบว่าอะมีคนติดตามห้าล้านอย่างเงี้ยแต่ว่ามีคนดูคลิปเราเนี่ยไม่ถึงล้านนะคะคือแบบว่าแค่สี่ห้าหมื่นอะปอก็เลยไม่ได้มองถึงว่าเฮ้ยฉันอยากมีผู้ติดตามถึงเท่านี้เท่านี้นะแค่อยากให้มีคนดูคลิปปอแบบสม่ำเสมอนะคะขอแค่นั้นพอค่ะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าคนที่เขาติดตามเราจริงๆเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่คนนะคะทุกคนแล้วก็สุดท้ายนะคะชอบพี่ปอมากๆเลยเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะขอบคุณนะคะเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคำถาม Q แอนด์ เอ ของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนปีนี้เนี่ยปอก็ยังคงทำงานทุกวันนะคะแบบว่าไม่หยุดเลยค่ะคนที่เป็นแฟนคลับปอจริงๆก็จะรู้ว่าปอเนี่ยลงคลิปทุกวันแบบไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้นะคะปอก็ทำงานเลี้ยงครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะต้องดูแลแม่ดูแลน้องนะคะแล้วก็ต้องส่งน้องเรียนด้วยนะคะก็เลยต้องทำงานแล้วก็ต้องขยันทุกวันนะคะสำหรับปีนี้นะคะปอก็จะตั้งใจทำงานแล้วก็ทำคลิปดีๆเนี่ยออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆนะคะอย่าทิ้งปอไปไหนนะคะพ่อปอก็จะตั้งใจทำงานมากขึ้นนะคะแล้วก็จะพยายามคิดคอนเทนต์มาเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน